ทางผีผ่าน เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณวารี เกิดขึ้นสมัยเป็นนักศึกษาปีสี่ที่ต้องมีงานกลุ่ม ออกเดินทางไปถ่ายทำมิวสิกวิดีโอที่ต่างจังหวัดอะไร โดยที่กลุ่มของคุณวารีเลือกที่จะไปถ่ายทำกันที่วัดป่าแห่งหนึ่ง ในจังหวัดราชบุรี จุดคุณวารีเล่าว่า เราและเพื่อนอีกสามคน ออกเดินทางกันตอนหลังเลิกเรียน วันนั้นเลิกห้าโมงเย็น และทานอาหารเย็นเสร็จอีก กว่าจะได้ออกจริงๆก็ทุ่มกว่า ไปกันด้วยรถของบี เพื่อนกระเทยคนหนึ่งในกลุ่ม ซึ่งเป็นคนขับ และเรานั่งหน้า ส่วนเพื่อนอีกสองคนนั่งหลัง จุดระหว่างทาง ก็แวะหาของกินไปตลอดทาง ไม่ได้รีบอะไร ที่ไปนี่ก็ไม่ได้แม่นเส้นทางกันกันเท่าไหร่ ก็ว่าก็จะไปถามคนแถวนั้นเอา เราไปราชบุรีก็ประมาณสามทุ่มกว่า จนถึงซอยเล็กๆที่มีบอกทางไปวัดที่เป็นจุดหมายของเรา ก็ขับเข้าไปเรื่อยๆแต่เราก็รู้สึกว่ามันไกลมาก และก็มืดมากๆสองข้างทางมีแต่ทุ่งกับป่าสลับกัน จนสุดท้ายก็ไปถึงร้านขายของชำเล็กๆพวกเราเลยจอดรถถามทาง พอดีว่ามีลุงแก่ๆคนหนึ่งกำลังปิดร้านอยู่ บี เลยถามว่าวัดไปทางไหน อีกไกลไหมคะ ลุงแกก็เดินมาไกลลอโทไม้ยมกด้วยสีหน้าแปลกๆ และบอกว่าจะไปวัดหรอ ตรงไปเรื่อยๆอีกพักหนึ่ง แล้วจะมีทางแยก แต่ไม่ว่าจะเจออะไร ก็ให้เลี้ยวทางขวาเท่านั้น พวกเราก็งงๆ และก็ออกเดินทางต่อ จุดพอขับมาสักพักใหญ่ๆซึ่งก็ไกลพอสมควร ก็มาเจอทางแยก แต่ว่าทางด้านซ้าย มีป้ายเขียนว่าไปวัด พวกเราที่คุยกันมาตลอดทางจนลืม ก็เลยถามกันว่า ตะกี้ลุงแกบอกว่าให้เลี้ยวทางไหนนะ บีดอบว่า ป้ายมันชี้ว่าทางซ้ายไปวัด ก็ขับตามป้ายไปก่อนดีกว่า และก็ขับมุ่งหน้าไปทางซ้าย พอขับเข้ามาทางนี้ เส้นทางค่อนข้างแคบมาก และข้างทางด้านซ้ายเป็นบึง ทางขวาเป็นป่า เข้ามาค่อนข้างไกลมาก ก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมีบ้านคน หรือวัดเลย จุดเราก็เริ่มง่วงนอน เลยว่าจะนอน โดยหันหน้าออกไปทางกระจก จู่ๆเราก็เหลือบเห็นผู้หญิงใส่ชุดดำ เดินก้มหน้าอยู่ เราก็คิดในใจว่าว่าจะให้บีจอดถามทาง แต่ก็เปลี่ยนใจเพราะเข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะมางานศพ คงใกล้จะถึงวัดแล้วแน่ๆ จุดสักพักเพื่อนสองคน ท้ายรถก็ร้องกรี๊ดขึ้นมาลั่นเลย เราก็ตกใจถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เพื่อนสองคนก็บอกแค่ว่าถ้าเจออะไรมาขวางทางหน้ารถ ให้ขับผ่านไปเลยนะ จนสักพักเราก็หันหน้าไปที่กระจก ก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดดำอีก แต่ครั้งนี้เธอหันหน้ามองมาที่เราตลอดเวลา จนรถผ่านไป จุดตอนนั้นเราใจไม่ดีเลย แต่ก็ไม่กล้าบอกบี เพราะกลัวว่าจะเสียสมาธิขับรถ ซึ่งตั้งแต่เข้ามาทางนี้ บียังไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำ จนสุดท้ายพวกเราก็เห็นพระรูปหนึ่ง ยืนกวักมือเรียก ชี้ให้เลี้ยวมาจอด จุดพอเราลงจากรถกัน พระท่านบอกให้ไปที่โบสถ์ทันที และก็ถามพวกเราว่า เห็นอะไรมากันบ้างล่ะ เราก็เล่าสิ่งที่เราเห็นให้ฟัง และก็ได้รู้ว่าเพื่อนๆเราเจอยิ่งกว่าเราทั้งนั้นเลย จุดเพื่อนสองคนที่นั่งหลังบอกว่า ตอนที่กรีดนั่นเพราะหันไปที่กระจกหลัง แล้วเห็นเด็กสองคนเกาะกระจกหลังอยู่ ใบหน้ามีแต่เลือด ส่วนบีคนขับ บอกว่าไม่รู้สึกตัว ตั้งแต่ที่เห็นชายแก่นั่งจ้องหน้า อยู่ที่หน้ารถมาตลอดทาง ยังงงตัวเองว่าขับมาถึงได้ยังไง จุดพระท่านเลยบอกว่าพวกเราโชคดีมาก ปกติใครที่ขับรถผ่านเส้นทางนี้มาเวลานี้ อาตมาต้องให้ไปรับศพแทบทุกราย เพราะเส้นทางนั้นเป็นทางผีผ่าน เป็นทางที่วิญญาณที่ทำชั่วจะไปลงนรก ถ้ามีมนุษย์ผ่านมา พวกวิญญาณก็จะติดตามไป เพื่อกลับไปสู่โลกพวกเรานี่ขนลุกกันหมดเลย จุดคืนนั้นเรานอนกันบนรถ เพราะอีกไม่นานก็เช้าแล้ว พอรุ่งเช้า พวกเราก็ไหว้พระทำบุญกัน และถามหาพระรูปที่คุยกับพวกเราเมื่อคืน แต่พระรูปอื่นต่างบอกว่าไม่เคยรู้จักพระรูปนั้นเลย และที่วัดนี้มีพระอยู่เพียงเจ็ดรูปเท่านั้นเอง Story by The Shark Wave M.